หยุดเหมืองแร่ แม่น้ำกกสมัยก่อนพวกเราเป็นหนุ่มๆใสสะอาดมองดูในสายน้ำแม่กกเราจะเห็นปลาว่ายแหวกว่ายในน้ำกกด้วยและปัจจุบันเนี่ยปรากฏว่าตลอดเวลาที่เราปั่นจักรยานเลียบแม่น้ำกกมีแต่น้ำเนี่ยสกปรกยิ่งทราบว่ามีสารพิษด้วยจะทำให้พวกเราเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยลูกหลานคนเชียงราย
ตอนนี้ก็คือลงเล่นน้ำไม่ได้แล้วค่ะ แล้วก็หาปลาก็ไม่ได้ค่ะ ก็คือแต่ก่อนจะชวนเพื่อนๆรวมกลุ่มกันไปหาปลาอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วค่ะ การเกษตรก็ ไม่กล้าเสี่ยงเอาน้ำมาใช้ค่ะ ก็กลัวอยู่ค่ะ เพราะว่าผลกระทบมันไม่รู้ว่ามันจะร้ายแรงขนาดไหนค่ะ
หนูก็อยากให้ หยุดทำเหมืองค่ะ เพราะว่ามันก็อันตรายต่อชีวิตคนเชียงรายเราอะค่ะ
เราเองก็อยากจะมาเรียกร้องให้นะคะคนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเพื่อนบ้านของพวกเราเองไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพม่าเองหรือว่าจีนเองก็ต้องหยุดในเรื่องของการทำเหมืองนะคะเนาะถ้าไม่หยุดเองเขาก็ต้องมีในเรื่องของการที่จะทำยังไงที่จะต้องป้องกันไม่ให้ส่งผลกระทบกับมวลมนุษยชาติของพวกเรานะคะแล้วก็อย่าเรียกร้องให้ในส่วนของคนที่เกี่ยวข้องเพราะว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยคิดว่าคนเชียงรายอย่างน้อยๆวันนี้มา 2-3 พันคนเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นเองคนที่เกี่ยวข้องที่สุดในการเจรจาหรือว่าต่อรองเองมันต้องเป็นรัฐต่อรัฐด้วยกันนะคะเนาะอยากให้รัฐบาลเนี่ยลงมาใส่ใจคุณภาพชีวิตของพี่น้องของคนเชียงรายแล้วก็เชียงใหม่ของพวกเราเนี่ยอย่างเร่งด่วนที่สุดนะคะก็คิดว่าเป็นวาระที่เร่งด่วนวันนี้ก็เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกนะคะเนาะเราเองก็อย่าเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยค่ะก็มาใส่ใจในประเด็นสุขภาพให้กับพี่น้องของพวกเราด้วยนะคะ